ป้องแชมป์ได้อีกสมัย วอลเลย์บอลหญิงคว่ำเวียดนาม 3-1 หยิบทองซีเกม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับเวียดนามที่โอลิมปิกคอมเพล็กซ์อินดอร์เมนฮอลล์กรุงพนมเปญ กัมพูชาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่น 6 คนแรกประกอบไปด้วยโสรยาพรหมล่า หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ชัชชุออนโมกศรีและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเริ่มต้นได้ดีออกนำ 8-4 เวียดนามพยายามทำแต้มไล่มา 12-14 แต่สาวไทยฉีกหนีไปเป็น 20-13 ก่อนเอาชนะไปได้ 25-17 ขึ้นนำ 1-0 เซต 2 เกมสุดสูสีเสมอกัน 8-8 จากนั้นเป็นเวียดนามที่ฉีกแซงนำ 14-11 จนทำให้ทีมไทยต้องส่งสิริมามานะกิจมือเซตลงมาก่อนไล่ตีเสมอ 19-19 แต่ช่วงท้ายเป็นเวียดนามที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 25-11 ตีเสมอ 1-1 เซต เซต 3 ทั้งสองทีมออกมาสู้กับชนิดไม่มียอมกันเสมอที่ 10-10 ก่อนที่สาวไทยจะอาศัยความเก๋าฉีกนำ 15-12 แต่เวียดนามก็สู้ไม่ถอยตามตีเสมอ 21-21 เกมยืดเยื้อเสมอกัน 28-28 ก่อนที่จะเป็นสาวไทยทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 32-30 ขึ้นนำ 2-1 เซต เซต 4 สาวไทยออกมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้งนำ 6-3 ก่อนทำแต้มหนีห่างไปเป็น 17-10 อย่างไรก็ตามเวียดนามไล่กดดัน 20-23 แต่ก็ไม่ทันสาวไทยตบปิดเซตเอาชนะไปได้ที่ 25-21 คว้าชัยไปได้ 3-1 เซต จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยคว้าเหรียญทองซีเกม 2023 มาครองได้สำเร็จถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 16 และเป็นแชมป์สมัยที่ 14 ติดต่อกัน